สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาเดินป่า หาไม้แห้งทำฟืนครับ จะไม่ได้มาหาหลายวันครับจะฝนตก วันนี้ฝนหยุดครับแสงแดดส่องก็เลยเข้าป่าหาไม้แห้งทำฟืน เราไปเดินหาด้วยกัน ครับเราเดินหาไม้แห้งป่าแถวนี้ เจอไม้แห้งครับ ไม้แห้งที่หักลงมาน่าจะโดนลมพายุพัด ตัดเก็บไปทำฟืน ใช้ทำฟืนที่บ้าน ก่อไฟทำอาหารที่บ้าน ครับเราเดินหาไม้แห้งด้วยกัน แห้งในป่าแถวนี้ ชมบรรยากาศในป่าไปด้วย มีแสงแดดส่องครับแสงแดดร้อนครับวันนี้ ตรงนี้ตอไม้แห้งนะ มันจะแห้งมานานครับตัดไปทำฟืน เนี่ยไม้แห้งเหมาะไปทำฟืนมั้ง ได้ครับไม้แห้งครับ ไม้แห้งเก็บไปทำฟืนที่บ้านครับ ครับท่านผู้ชมเราเดินหาไม้แห้งกันต่อ ชมบรรยากาศธรรมชาติไปด้วยครับบรรยากาศในป่าครับ บรรยากาศในป่าเขียวขจีครับช่วงฤดูฝนครับ ตรงนี้ก็เป็นตอไม้แห้งครับ เก็บไปทำฟืน เดินหาไม้แห้งกันต่อ หาไม้แห้งไปทำฟืนที่บ้าน หาป่าแถวนี้ ชมบรรยากาศในป่าเลยครับ ชมตอไม้แห้งครับ ตอไม้แห้งตัดไปทำฟืน ได้นะครับไม้แห้งเก็บไปทำฟืน เก็บไปทำฟืน ใส่ทำฟืนได้ครับไม้แห้งมานานหลายปี ตอนนี้อากาศร้อนมากครับแสงแดดส่อง วันนี้ไม่มีเมฆไม่มีฝนครับมีแสงแดด อากาศร้อน เจอครับไม้แห้ง ตัดไปทำฟืน ท่านผู้ชมไม้แห้งตัดเป็นท่อน ตัดเป็นท่อนมาทำฟืนที่บ้าน ตัดเป็นท่อนๆใช้ทำฟืน ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้ไม้แห้งตัดเป็นท่อน ตัดเป็นท่อนใช้ทำฟืน ไม้เนื้อแห้งเนื้อแข็งใช้ทำฟืนได้ดีมาก วันนี้ได้เยอะครับไม้แห้งในป่าธรรมชาติครับ วันนี้ก็ได้ไม้แห้งเยอะพอสมควรตัดเป็นท่อนเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านครับได้ไม้ไปทำฟืนนะครับ ไม้เนื้อแห้งเนื้อแข็งใช้ทำฟืน ก่อไฟทำอาหารที่บ้าน ครับวันนี้ก็ได้ไม้แห้งเยอะนี่ตัวอย่างบางส่วน วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะกลับบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจช่อง Thai HiKing ครับ กันคลิปต่อไปครับ ขอติดตามคลิปต่อไปว่าทำอะไรต่อสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม กลับบ้านครับ